สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการหยุดโกงชาติ ร่วมต้านคอรัปชั่นนะครับกับองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมหนังสือพิมพ์พิมพ์ไทยรายวันครับพบกับผมครับไชยนิรันดร์ พยอมแย้มครับผู้ดำเนินรายการร่วมกับคุณโรจนศักดิ์แสงธศิริวิไลเลขาธิการองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับ วันนี้ผมหยิบยกประเด็นนะครับกทม.ฉาวมาพูดคุยกันในรายการนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ ทางสตงก็ได้เข้าไปตรวจนะครับที่สภากทมแล้วก็พบประเด็นหลายๆประเด็นที่เราจะต้องนำเสนอแล้วก็จะต้องติดตามนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของงบประมาณแผ่นดินนะครับสวัสดีครับอาจารย์โรจนศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับครับ ผมสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านเช่นกันครับ
ครับ
คุณไชยนิรันดร์ครับ ช่วงนี้ต้องยอมรับว่าเรื่องของคอร์รัปชันนั้นเป็นประเด็นที่ฮอตที่สุด
ครับ
นะครับอย่างที่รายการเราได้นำเสนอประเด็นนี้ก็เพราะว่ามันเป็นเงินภาษีประชาชน
ครับ ใช่ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องมาดูว่ากทมเนี่ยมีมีระบบการใช้จ่ายเงินอย่างไร ซึ่งสตงเนี่ยนะครับใช้เวลาตรวจถึงสองปี
ครับ
นะครับ แล้วก็มาดูในเรื่องของพฤติกรรมการเบิกจ่ายของกทมค่อนข้างที่จะฮะแบบง่ายๆนะครับ บางอย่างเรื่องเนี่ยที่มีการเบิกจ่ายโดยขัดกฎหมายรับรอง
ครับ
ซึ่งประเด็นเนี้ยคุณไชยนิรันดร์ครับ เราเองเนี่ยก็จะมาดูว่าในแต่ละประเด็นประเด็นเนี่ยมีการทำยังไงบ้าง
ครับ
นะครับ
เราก็จะนำเสนอนะครับเรื่องหนังสือด่วนเนี่ยจากสำนักการตรวจเงินแผ่นดินนะครับหรือสตงลงนามโดยรองผู้ว่าการสตงนะครับ
ครับ
นางสาวประพี อังกินันนะครับที่ส่งตรงถึงกรุงเทพมหานครนะครับโดยแจ้งข้อสังเกตประกอบการตรวจสอบการใช้จ่ายเงินของสำนักเลขานุการสภากรุงเทพมหานครก็คือสภากทมนั่นเองนะครับ
ใช่ถูกต้องครับ
ที่กำลังเป็นเรื่องร้อนๆเนี่ยในศาลาว่าการกทมขณะนี้เนี่ยซึ่งผลจากการตรวจสอบการใช้เงินของสภากทมนะครับ
ครับ ใช่ฮะ
ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่สตงได้สอบอย่างละเอียดในทุกภารกิจที่สภากทมดำเนินการมีการตั้งเรื่องนะครับ เรื่องแต่ละเรื่องนี้เรื่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยที่ใช้เงินนับร้อยล้านบาทนะครับจนถึงเรื่องเล็กๆอย่างเบิกจ่ายค่าน้ำมันในปริมาณน้ำมันที่เกินกว่าความบรรจุถังเอ๊ะ ขนาดเกินบรรจุถังยังสามารถเบิกได้นะอาจารย์โรจนศักดิ์ <laughs> อันนี้มันก็ชัดเจนนะครับว่ามันเป็นการคอร์รัปชันอย่างหนึ่งอย่างชัดเจนนะครับ
ใช่ครับผม
และแม้ว่าจะเป็นการตรวจ
<coughs>
สอบการใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือกว่า สอง ปีที่ล่วงมาแล้วนะครับ
ครับ
สตงก็เพิ่งสรุปผลเสร็จแต่กำลังเป็นปมที่ยุ่ง ต้องบอกว่าอิลุงตุงนังนะครับ
ใช่ก็คืออย่างที่บอกนะว่ามันเชื่อความไว้ทีนี้เรามามองก่อนคุณชัยหลันเนี่ยจริงๆแล้วการใช้เงินเนี่ยต้องยอมว่า
ครับ ครับ
<coughs> บทบาทเนี่ยผู้ว่าเนี่ยหลังจากเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยนะครับก็จะมี
ครับ
บทบาทให้แต่ละเขตเนี่ยก็คือมีการเลือกสกสข
ครับ
สมาชิกเขตแล้วก็สมาชิกสภากทม
ครับ
ในแต่ละเขตซึ่งจริงๆเนี่ยสมัยนั้นผมนานแล้วคุณชัยรันผมเคยเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งสก
ครับ อ่าฮะ
ต้องยอมรับว่าสกเนี่ยก็มีงบประมาณนะคุณชัยรันในการบริหารในแต่ละเขต
งบประมาณอะไรฮะ
งบประมาณประจำปีของของสภากทม
พาพาชาวบ้านไปเที่ยว
คือมันไม่ใช่พาชาวบ้านไปเที่ยวอันนั้นเขาเรียกว่ามันมันจะพูดไปก็ไม่ดีใช่ไหมฮะก็คือเป็นการหาเสียงหรือเปล่าใช่ไหมแต่นี้เรามามองว่าจริงๆแล้วสกคุณชัยรันนะครับท่านผู้ชมท่านเขาก็มีบทบาทในเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่นในพื้นที่ของเขา
ครับ ครับ
ถูกไหมบางครั้งเนี่ยสมัยนั้นน่ะนะครับต้องขออนุญาตนิดนึงว่า สมัยนั้นผมเป็นผู้ในการเลือกตั้งในเขตหนึ่งเขตในกทมเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีการสร้างอะไรมวลชน นะครับก็ให้ความสำคัญโดยเฉพาะชุมชน
อืม
นะครับในการเอางบประมาณเนี่ยของสขหรือสกเนี่ย
ครับ
จากสภากทมเนี่ยลงไปคือพูดง่ายๆว่าเขตใครเขตมัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่แปลกเลยที่สตงนี่เข้าไปตรวจแล้วก็เลยเจอปัญหาที่แบบการเบิกจ่ายแบบใช้ใบข้าพเจ้าง่ายๆหรือไม่มีหลักการไม่มีข้อมูลว่าคุณจะไปใช้อะไรแต่ว่าเป็นที่รู้กัน นี่ก็คือเป็นลักษณะที่มันเกิดขึ้นว่าสตงไปตรวจอ้าวอันนี้ก็ไม่ได้
แต่ปัญหามันเกิดอีกนะฮะอาจารย์โรจนศักดิ์ครับ
ครับเชิญครับ
ทางกทมก็บอกว่ามันเป็นขนบธรรมเนียมแล้วก็เป็นประเพณีที่ทำกันมาไม่ต่ำกว่า สิบเจ็ดปี
ทำจนเป็นวัฒนธรรมเลย
อ่า มันเป็นวัฒนธรรมถามว่าผิดหรือเปล่า
คำว่ากฎหมายยังไงมันก็ต้องมีกฎหมายในการบังคับใช้นะคุณชัยรันถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผิดผิดรู้ทั้งรู้ว่าผิดแต่ยังทำนี่สิ
ครับ ครับ
คือเอาง่ายๆว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเบิกจ่ายงบเร่งด่วนหรือไม่จึงใช้ระบบแบบง่ายๆ
ตอนนี้ทุกหน่วยงานก็อ้างอย่างเดียวคือลบงบเร่งด่วนนะอาจารย์โรจน์
นี่นี่แหละฮะ
ครับ
ประเด็นเนี้ยนะครับ
มีงบเร่งด่วน งบจัดจ้างพิเศษ ทุกคนก็จะอ้างเกี่ยวกับการใช้งบประมาณตรงนี้ทั้งนั้นเลย
ครับซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องยอมรับว่าหนักใจเหมือนกันแล้วคนที่เลือกได้เป็นสกคุณชัยรันฮะ
ครับ
ทำงานเมื่อได้เข้ามาแล้วเขาก็ต้องตอบแทนตอบแทนผู้สมัครของเขานะ เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าสมาชิกท้องถิ่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีธุรกิจส่วนตัวด้วย
ครับ อ่าฮะ
นะจะเป็นเรื่องของอ่าธุรกิจก่อสร้างเรื่องทางเรื่องท่อสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของผูกกัน
แล้วก็
นะครับ
ส่วนมากก็จะมีธุรกิจในด้านรถคมนาคมขนส่ง
มีทุกรูปแบบเลย
ครับ
นะฮะดังนั้นตรงนี้เราก็มาดูว่าในแต่ละงบที่กทมเนี่ยใช้จ่ายเนี่ยจนทั้งสตงมองแล้วว่ามันเป็นวัฒนธรรมในการเบิกเนี่ยมันมีอะไรบ้างคุณชัยรัน
ครับข้อแรกนะครับก็คือการตั้งงบประมาณไม่ถูกต้องตามระเบียบ
นะครับ
ไม่สอดคล้องกับอำนาจและหน้าที่ฮะอาจารย์โรจนศักดิ์
อ่า ซึ่งตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับในหัวข้อนี้คุณชัยรันเรื่องงบประมาณที่ไม่ถูกต้องก็จะเป็นเรื่องอะไรฮะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นงานเกี่ยวเรื่องของการประชุม
ครับ
งานสารบัญงานธุรการนะครับแล้วก็เรื่องของอะไรคณะกรรมาธิการนะครับ
ครับ
กรรมการวิสามัญชุดต่างๆนะครับ
เดี๋ยวผมลงรายละเอียดนิดนึงนะครับก็คือสภากทมเนี่ยเป็นหน่วยงานนิติบัญญัตินะครับ
ได้คุณชัยรัน
มีอำนาจหน้าที่ในการเสนอพิจารณาตามข้อบัญญัตินะครับ ให้ความเห็นชอบร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี และงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม และควบคุมตรวจสอบการทำงานของฝ่ายผู้บริหารกทมนะครับ
สิ่ง
แต่ปรากฏว่าการใช้งบประมาณของสภา ซึ่งงานส่วนใหญ่เนี่ยควรเป็นงบที่เกี่ยวกับการประชุม งานสารบัญงานธุรการนะครับ และคณะกรรมาวิ กรรมการวิสามัญชุดต่างๆนะครับ อย่างที่อาจารย์รจนศักดิ์บอกนะครับ แต่พบว่านะฮะแต่พบว่า เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
โอนงบไหม
เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือจำนวนเงินถึง สองร้อยยี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทของงบประมาณ สามร้อยสิบสองจุดสามสี่ ล้านบาทเนี่ยหมวดค่าใช้จ่ายอื่นกลายเป็นเงินที่ใช้จ่ายไปกับการฝึกอบรม การสัมมนาดูงานในต่างประเทศ ซึ่งสตง.ก็ระบุว่าเป็นการตั้งงบประมาณที่ไม่สอดคล้องกับอำนาจหน้าที่ให้เกิดประโยชน์ต่อกทม
นี่แหละคือจริงๆแล้วพูดง่ายๆเป็นงบบริหาร
ครับ
นะครับในส่วนของธุรการ นะครับในส่วนต่างๆแต่ว่า
ครับ
มีการ
แต่แต่มันสูงเกินไปนะ
โอนงบฮะ
แต่มันสูงเกินไปนะ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะอาจารย์โรจน์
อันนี้ผมไม่รู้คือต้องยอมรับนะคุณชัยรันเพราะมันมีหลายชุดนะ
ครับ ครับ
พอมีหลายชุดเนี่ยพอสภากทมมี กรรมาวิการกรรมกรรมการวิสามัญเนี่ย
ครับ
นะฮะก็จะมีหลายชุดในแต่ละชุดก็จะมีนะฮะมีองค์ประชุมของเขาเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นไปทางไหนคุณชัยรันส่วนใหญ่แล้วจะไปดูงานต่างประเทศ
ครับ ก็ อบรม
นะครับ
สัมมนาดูงาน
สัมมนาจริงๆแล้วก็พาอะไรพาพาไปเที่ยว
พาไปเที่ยว
<laughs> นะครับอันนี้คือเรื่องจริงในประเด็นต่อไปคุณชัยรันก็คือที่สตงได้ตรวจพบเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของเงินเดือนผู้ช่วยสก
<laughs> ครับ ครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามีสกแล้วก็ยังมีผู้ช่วยบทบาทสกเลือกมากี่ปีคุณชัยรันห้าปี
ห้าปี
นะครับเพราะฉะนั้นผู้ช่วยสกเราเราไปดูซิว่ามันเป็นยังไงคุณชัยรันครับ
ครับ ครับ ยังไงครับอาจารย์
มันเหมือนกับสสสว
ครับ
เลือกตั้งมาแล้วถูกไหมก็ต้องมีผู้ช่วยทีนี้เรามาดูว่าในส่วนของผู้ช่วยสกเนี่ยนะครับก็บอกว่าในสกหนึ่งคนเนี่ยนะครับสามารถมีผู้ช่วยติดตามได้สี่คน
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็เหมือนกับคล้ายๆกับสสกันนะครับ
ครับ
ตามข้อบัญญัติกทมที่ได้แก้ไขล่าสุดนั้นไม่มีกฎหมายรับรับรองเลยนะครับในเรื่องนี้
ครับ
นะครับนี่แหละคือคือปัญหาที่สตงไปตรวจแล้วเฮ้ยมันยังไงเนี่ยแต่ทีนี้เราจะมาดูกลับมาว่าสกในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับมีผู้ช่วยทั้งหมดสองร้อยสี่สิบแปดคน
ครับ
ใช้เงินตรงนี้ไปนะครับยี่สิบสองล้าน
ฝ่าฝ่า
เอาผมเอาเอาเอากลมๆเลย
ยี่สิบสองล้านสามแสนสองหมื่นบาทนะฮะ ซึ่งสตงก็ตรวจพบนะฮะว่า
ครับ
ข้อกฎหมายเนี่ยนะฮะไม่มีข้อกฎหมายรองรับที่จะจ่ายเงินเดือน ผู้ช่วยสก
ใช่
จำนวน สองร้อยสี่สิบแปด คนนะฮะ
คือมันแตกต่างกับสสกับสวคุณชัยรัตน์ถูกไหมฮะนี่ฮะนี่คือส่วนหนึ่งที่สตงเข้าไปตรวจสอบ
ครับ ครับ
นะครับว่าทำไมสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ครับผมครับ
นะครับประเด็นต่อไปที่สตงได้ตรวจพบก็คือในเรื่องค่าตอบแทน
ขอขอขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงได้ไหม <laughs> ไม่ไม่มัน
อ่ะได้เชิญเอาเอาเอาคุณสงสัยสกมากใช่ไหม
คือรายละเอียดของสตงเนี่ยผมว่าสตงก็ชี้ละเอียดนะ
ว่า
นะครับสตงบอกว่าการกำหนดให้ค่าตอบแทนผู้ช่วยสกเนี่ย
ครับ อืม
และกำหนดให้สก หนึ่งคนมีผู้ช่วยได้สี่คนเนี่ยตามข้อบัญญัติกทมเนี่ยที่ได้แก้ไขล่าสุดเมื่อปี สองห้าสี่ศูนย์ นะครับนั้นไม่มีกฎหมายใดๆรองรับและไม่สามารถที่จะกระทำการใดๆ
ครับ
เอ่อไม่สามารถที่จะกระทำการได้ทำให้กทมเสียหายงบประมาณในส่วนนี้
ก็ตะกี้ที่ผมบอกเบื้องต้นนะว่า
ครับ
สตงงงไงว่าเฮ้ยคุณเบิกให้ได้ไงในเมื่อผู้ช่วยสกไม่มีกฎหมายรับรองเลย
งง ครับ
แต่มันไปเบิกแล้วเอาเงินตรงเนี้ยเอาตรงไหนมาจ่ายอ่ะ
ครับ
นี่แหละเวลาปิดบัญชีประจำประจำปีเนี่ยมันปิดไม่ลงอ่ะถูกไหมครับก็เลยต้องโอนงบนุนอมอมเอ่อโอนไม่ใช่อมโอนโอน
อืม <laughs> อาจารย์แหม
ลิ้นไก่สั้น
อ๋อลิ้นไก่สั้นนะเอ๊ะผมว่ามันเจตนาพูดหรือเปล่าเนี่ย
โอนนะไม่ใช่อมนะ
โอนนะฮะ
ฮะโอน
ยืนยันนะฮะว่าโอน
โอนโอนโอน
ครับตอนนี้พูดอะไรต้องระวังนะฮะ
ประเด็นที่สามที่สตงได้ตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมทางบ้านคุณชัยรันคือให้ค่าตอบแทนรายเดือนที่ปรึกษาประธานสภากทม
ครับ ครับ
และรองประธานสภากทมโดยไม่มีกฎหมายรองรับอีกเช่นกัน นะครับ
สรุปสภากทมไม่มีกฎหมายอะไรรองรับเลยเหรอเนี่ย
ต้องเรียนถามท่านท่านเป็นที่ปรึกษาของสภามีมีกฎหมายรับรองอยู่แล้วถูกไหม
มีฮะทางสภาก็จะมีผู้ช่วยสส
มีการแต่งตั้ง ครับผม
นะฮะอย่างผมเป็นที่ปรึกษาสวนะฮะก็จะมีตำแหน่งบางตำแหน่งของสวก็จะมี
ครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของเบี้ยประชุมใช่ไหม
เอ่อถ้าเป็นถ้าเป็นทั้งสวและก็สสเนี่ย
ที่ให้ ครับ
ถ้าเป็นตำแหน่งประจำเนี่ยนะฮะผู้ติดตามสสสวก็จะมีเงินเดือนให้
ครับ ครับ
นะครับแต่ก็ไม่ได้มากนะฮะไม่ได้ทำให้ร่ำรวยหรือว่า เอ่อมีฐานะที่มั่งคั่งได้ที่จะไปใช้รถหรูๆได้
ก็เขาบอกว่านักการเมืองถ้าจะ ผู้ผู้ที่จะเป็นนักการเมืองต้องไม่หวังผลประโยชน์แล้ว
ครับ
นะฮะ
ก็พอไม่หวังผลประโยชน์ก็จนต่อไปไงฮะ
ครับ <laughs> ทีนี้ในในละเอียดเขาบอกว่าตามที่สภากทม
ครับ
นะครับได้ออกข้อบัญญัติเมื่อปีห้าสิบนะครับไอ้สองห้าสี่ศูนย์ค่าตอบแทนรายเดือนให้ที่ปรึกษาประธานสภากทมหนึ่งคนและที่ปรึกษารองประธานสภากทมอีกสองคนคนละแสนสองนะครับท่าน
ฮะ
คนละแสนสองนะครับท่านผู้ชมทางบ้านฮะ
โอ้โห
ที่ปรึกษานะครับ กับรองประธานเนี่ยนะฮะที่สองคนที่สามแสนหกนะครับต่อเดือน
ครับ ต่อเดือน
นะครับ
นี่มันเงินเดือนดีกว่าสสอีกนะเนี่ย
ผมไปไม่เป็นเลยครับท่านผู้ชมทางบ้าน
ต้องขอขอบคุณสตงนะฮะที่ท่านลงรายละเอียดได้ได้ละเอียดถึงขนาดนี้นะฮะ
ไปไม่เป็นเลยนะแสนสองเนี่ยพอๆกันตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเลยนะ
แสนสอง ครับ
อืม ผู้ว่าเงินเดือนเท่าไหร่ฮะคุณชัยรันในฐานะคุณคุกคีกับกทมเหมือนกันเนี่ย
เอ๊ะผู้ว่าเงินเดือนเท่าไหร่ผมผมไม่เคยลงลึกนะอาจารย์
ผมไม่ผมก็ไม่ไม่ลงลึกนะฮะแต่เห็นที่ปรึกษาแสนสองเนี่ย
ฮะ ครับ
นะครับ
เขาเคยแต่ว่ามาติดต่อให้ไปเป็นที่ปรึกษาฮะแล้วตอนหลังเขาก็ไม่ตั้งฮะ <laughs> เพราะเขาบอกว่าตรงฉินเกินไป
ก็อย่างว่ารายการเราไปไหนเขาก็เกลียดนะฮะ
ครับ
ไปตรวจสอบเขานะครับ
<laughs> ครับสตงก็เลยเห็นว่าตามระเบียบบริหารกทม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เนี่ยเป็นกฎหมายหลักในการบริหารราชการกทมไม่ได้มีการบัญญัติรองรับตำแหน่งที่ปรึกษาของประธานและรองประธานสภากทมนะครับเหมือนกับกรณีของตำแหน่งที่ปรึกษาของผู้ว่า ดังนั้นการเบิกจ่ายเงินเดือนดังกล่าว จึงถือเป็นการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องและไม่มีกฎหมายรองรับและไม่สามารถเทียบเคียงได้กับพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการฝ่ายรัฐสภา พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การกำหนดให้เงินเดือนในส่วนนี้จึงเป็นการดำเนินการที่ทำให้กทม
เสียหาย
เสียหายครับ
แล้วอย่างนี้คุณชัยหลั่นผมถามนิดนึงผมก็สงสัยเหมือนกันนะนะ
ครับ
ไอ้ที่เขารับเงินเดือนไปใช้หมดแล้วก็ทำไงที่ปรึกษาเนี่ยหรือว่าต้องเอาเงินมาคืน
นั่นแหละสิ
นะครับ นี่แหละก็คือมูลเหตุอีกอันประเด็นต่อไปก็คือสตงได้ตรวจพบนะครับท่านผู้ชมทางบ้านประเด็นนี้เป็นประเด็นที่
ครับ
Talk of the Town ก็ว่าได้สื่อมักจะเขียนอยู่เสมอขออนุญาตเลยนะครับก็คือ
ครับ แต่ผมชอบเรื่องนี้จริงๆนะเพราะว่าผมก็เป็นคนที่แอนตี้เรื่องสสเหมือนกัน
ก็คือเป็นเรื่องของการจัด สิบเจ็ด โครงการดูงานต่างประเทศงบประมาณ หนึ่งร้อยจุดหก
หนึ่งร้อยหกจุดสิบห้าล้าน
ล้านเออร้อยร้อยหก ร้อยหกล้านบาทนะครับ
ครับ
ทีนี้มันอย่างนี้ครับด้วยเหตุผลไม่มีเหตุผลจำเป็นไม่เหมาะสมและไม่เกิดประโยชน์ซึ่งโครงการอย่างเงี้ยเราอย่างที่บอกว่า Talk of the Town คือหมายว่าเป็นโครงการแบบสมใจนึก
ครับ
เป็นโครงการเอื้อประโยชน์เพื่อนพ้องน้องพี่
ทำทำไมอาจารย์รจนศักดิ์ถึงบอกสมใจนึก
คือ คือบางครั้งเนี่ยเราต้องยอมรับประธานประธานในแต่ละแต่ละชุดเนี่ย
ครับ
อยากไปประเทศไหนก็จะจัดงบเพื่อที่จะไปดูก็จะถามพรรคพวกกัน
ก็พอๆกับสสนะฮะ
ที่เป็น อันนี้ผมไม่ทราบครับเพราะ
สสก็เป็นฮะพอประธานหรือสวก็นั่งโหวตกันว่าอยากจะไปดูงานที่ไหนอยากไปเที่ยวที่ไหนทุกคนก็จะเลือกที่จะไปดูงานตรงนั้น
นะครับ คือตั้งเอางานมามาเป็นบังหน้าไว้ก่อนหรือไงฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ตั้งเอางานบังหน้านะครับแต่ก็มีสสกับเอ่อก็คืออย่างนี้อาจารย์โรจนศักดิ์พอถึงเวลาเนี่ยก็จะมีการไปจริงนะฮะแล้วก็จะไปพบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงอย่างตอนผมอยู่สาสาธารณสุขเนี่ย
แต่ต้องกลับมาเขียนรายงานนี่ ครับผม ครับไป ครับ
ผมก็ไปโซเวียตแต่ถึงเวลาผมก็ไปนั่งฟังสาธารณสุขของโซเวียตเขาก็ชี้แจงปัญหาของเขา ให้เราฟัง
แล้วทำไมบางชุดเข้าไปแล้วถ้าชอบไปนั่งนั่งคิดเลขด้วยฮะ
อ๋ออันนั้นคือคงไปล็อบบี้อย่างอื่นว่า
หรือไปฝึกสมองกัน
ฝึกสมอง <laughs> นะครับรายละเอียดข้อนี้ก็คือในปี
<laughs>
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยผลการตรวจสอบโครงการเนี่ยดูงานของคณะกรรมาธิการ เอ่อไม่ใช่คณะกรรมาธิการโทษฮะคณะกรรมการสภาสสามัญสภานะฮะกทมทั้งหมด สิบเอ็ด คณะ
ครับใช่ฮะ
นะครับ ซึ่งเป็นคณะกรรมการที่ประกอบด้วยสกและมีอำนาจเลือกบุคคลให้ เลือกบุคคลเนี่ยซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
ให้ดำรงตำแหน่งละคราวละสองปีใช่ครับผม
ก็ส่วนมากจะเป็นข้าราชการนะฮะ ในสังกัด ของอื่นๆเนี่ยหรือเป็นบุคคลอื่นๆเนี่ยมาเป็นกรรมการวิสามัญด้วยนะครับโดยกรรมการสามัญเนี่ยมีการ
ใช่ครับ
จะมีวาระดำรงตำแหน่งคราวละสองปี ซึ่งได้มีการจัดโครงการไปดูงานเนี่ยรวมทั้งหมด สิบห้า โครงการใช้เงินไปถึง ห้าสิบจุดหกเจ็ด ล้านบาท พบว่าโครงการดูงานที่จัดขึ้นทั้งหมดเนี่ยปรากฏรายละเอียดและวัตถุการวัตถุประสงค์ของการที่ไปศึกษาดูงานเนี่ยในต่างประเทศไม่สอดคล้องไม่สอดคล้องกับภารกิจที่จะไปดูจริง
ไม่สอดคล้อง ใช่
ของคณะกรรมาธิการแต่อย่างใดเลย
นอกจากนี้คุณชัยรันครับสตงยังบอกว่ายังพบว่าในอีกสองโครงการคือโครงการจัดอบรมให้แก่สมาชิกสภาเขตหรือสขใช้เงินอบรมในในประเทศ
ครับ ครับ
หนึ่งจุดศูนย์แปด ล้านบาทและดูงานต่างประเทศอีก
ครับ
สามสิบห้าจุดหกสาม ล้านบาทและโครงการจัดอบรมแก่ผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยก็มีดูงานนะครับ
ครับ
ต่างประเทศเหมือนกันใช้งบ สิบหก ล้านกว่านะครับโดยเฉพาะการอบรมผู้ช่วยสก นะครับเป็นการจัดดูงานให้กับบุคคลที่ไม่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงานพูดง่ายๆว่า
ครับ
ท่านผู้ชมครับก็หมายความว่า ส่งคนไปดูงานเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับภาระงานที่คนคุณเกี่ยวข้องเลย ตรงนี้มันจะเกิดเป็นช่องว่างที่มักเอามาพูดกันคือบางอย่างมันเปิดช่องทางให้แหละฮะบางครั้งเอาญาติพี่น้องเอาเพื่อนหรือเอาเขาเรียกอะไร แกนนำหรือประธานกลุ่มที่เลือกตั้งเนี่ยนะครับ
ครับ จริงๆประเด็นนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาต่อในช่วงหน้าต่ออีกนิดนึงเพราะผมมองว่าประเด็นนี้
ไปเที่ยว ใช่ครับ มันต้องแตกออกมายิ
มันต้องแตกออกมาอีกนะครับว่ามันจริงมันมีโครงการอะไรอีกหลายๆโครงการครับเดี๋ยวเราพบกันช่วงหน้าครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ ครับ